มาถึงด้วยตัวละครที่ไม่อยากเล่นใน patch นี้นะครับ มีเพื่อนขอให้เล่น ผมก็เลยจัดให้ไม่ขัดอยู่แล้วครับ ดูในจังหวะต้นเกมกลางเกม บอกเลยว่าเละครับเกมนี้ ต้องลากไว้ถึงกลางเกมแล้ว late game ให้ได้ครับ เรามาดูกันว่ามันจะลำบากขนาดไหน ในการที่เอาโมเลนมาฟาร์มนะครับ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าโมเลนนะครับ วันนี้มีเพื่อนขอให้เล่นโมเลนเข้ามานะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นโมเลนเลนข้างเป็นโมเลนป่าด้วยครับ เรียกได้ว่ายุคนี้เป็นยุคที่ carry นี่ฟาร์มยากอยู่แล้วเนาะยิ่งในเลนนี่ โมเลนที่เกิดยากโคตรๆนะครับ เออในป่าผมคิดว่าอาจจะเล่นง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆ ด้วยความที่เป็น assassin เนี่ยครับในยุคนี้มันโดนบดบังหมดเลยนะสำหรับ carry วันนี้ก็จะพยายามเล่นให้มากถึงที่สุดนะครับ เก็บ stack แล้วดูยิงต้นเกมฮะมันจะเบาครับมันเป็นตัวที่ประมาณ late game แล้วกลางเกมประมาณ late game ประมาณนี้เลยตัวนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็เป็นยุคของเกาะไฟนะเกาะไฟที่มี damage นะครับ ตัวนี้มันจะโหดมากแต่ก็หมดยุคของเขาไปตั้งนานแล้ว แล้วก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมาก เพื่อต้องลงมาช่วยฟาร์มเนี่ยด้วยความที่มันฟาร์มช้าจริงๆหนึ่งนาทีครึ่ง เรื่อยๆครับตรงนี้ อาจจะไม่มีอะไรพูดนะเพราะว่าตัวมัน ทำอะไรไม่ค่อยได้จริงอะ เหมือน assassin ที่ไปดักฆ่าเขา รวดเร็ว แอบเพื่อนทำไม เดินตามบีแจนบีแจนไม่กด ulti ไปข้างบนวะ เราต้องไปเอามังกรดิ โอเคไม่งั้นเอา dark ก็ได้ฮะ อ่าถ้าเพื่อนไม่ไม่อยากเล่นก็เอา object ไปก่อนครับ ผมโดนเดินตามตูดบีแจนเลยนะ ไม่เดินอ้อมเสียเวลา คนจริงก็เดินเดินทางนี้เลย ขี้เกียจเดินอ้อมเลย ดูกันยาวๆเป็นเกมที่ดูกันยาวๆไปแล้วกันนะครับไม่ตัดเยอะ เขาเป็นอะไรของเขาวะ ขี้เกียจเปิดไมค์เนี่ย โอ้โห กว่าจะยิงกว่าจะฟาร์มเสร็จนี่ขอบนหน่อยขอบนหน่อย ไม่รู้ว่ากี่นาทีผมจะได้คิวคิวแรกเลยครับ อ่าเล่นตามสเกลเล่นตามสเกลของฮีโร่ไปแล้วกันถ้าตัวมันเล่นจะเล่นยากขนาดนี้เนี่ย หมายไอความที่หมายผมหมายถึงว่า หลายๆคลิปแบบเพิ่งบอกไอตัวนี้มันไม่เห็นเล่นยากเลยพี่ ความเล่นยากของผมหมายถึงว่า ตายไปดิความเล่นยากของผมนะครับหมายถึงว่าต้นเกม damage ไม่มีเอ่อถึงกลางเกมหรือว่าการเดินเกมอะไรแล้วหลายๆแหล่ของตัวละครฮีโร่นี้นะครับตัวมันไม่เล่นยากก็แค่ยืนยิงยืนยิงเดินยิงไปเรื่อยๆนะครับหมายถึงประมาณนั้นการเล่นสเกลฮีโร่อะไรก็แล้วแต่การเดินเกมนะครับ โอ้โห ulti ที่ไร้ประโยชน์ <laughs> ulti ที่ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์โอ้โหกูทำอะไรไม่ได้เลย ของก็เพิ่งได้แค่ ประมาณนี้เองฮะ ของฟาร์มป่าเลเวลขั้นสุดแล้วก็รองเท้า รองเท้า ตีไวตีไวตีไวโอ้โหถึงตีไวแค่ไหน damage ก็ยังตดมาดี เหมือนตดเลย damage เล่นเล่นสุดไปฮะในจังหวะที่มันต้องได้เนี่ย มันต้องได้ก็ต้องบีบบังคับตัวเองเล่นแล้ว อ่ะยิงเข้าไปเดยิงเข้าไปเดยิงเข้าไปเด ซอยเข้าไปก่อนเนี่ย ไปดีกว่าท้อว่ะ <laughs> สลิกจะติงครับผมเอาครีมาก่อน ตัวนี้มันจะเก่งประมาณว่า ตัวแข็งด้วย stack ของมันแล้วก็มีการดูดเลือดเพิ่มขึ้นมานะครับแบบ trade แลกกัน trade อะไรเงี้ยตัวมันโหดมาก ที่ยุคแต่ก่อนเขาออกเกาะไฟเอามิอาร์มกันนะครับ มันจะโหดมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยุคนี้ไม่ว่าตัวใครมันก็แรงนะครับทั้งเจาะเกาะทั้งตัดเลือดถ้าแต่ก่อนฮะเขาไม่ออกไม่ค่อยออกตัดเลือดกันเนาะเออมันถึงจะเป็นยุคที่ตัวดูดเลือดมันโหดนะครับยุคนี้เขาออกตัดเลือดกันแบบ เวอร์ไวอ่ะทั้งโลกเนี่ย มันก็เลยเล่นยากขึ้นเข้าไปอีกเนี่ย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ดึงมาตอนนี้เขาเข้า buff แดงผมแล้วนะเห็นแวบแวบวับวับแวมแวมแล้วเข้าจังหวะนี้ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปถ้ายืนยิงแบบนี้ มันต้องถอยออกไปครับ ซอยใช้ flicker ตามสุดครับ ติด slow buff แดง นี่ขอสักหนึ่งตัวก็ไม่ได้ ถือว่าถ้าถ้าหนึ่งหนึ่งในตอน late game ผมว่าหนึ่งหนึ่งในตอน late game ผมคิดว่านาคอสได้อยู่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่อย่าโดนใครก็พอแบบนาคอสมันชอบหนึ่งสองแล้วก็ออกหนึ่งสองแล้วก็ออกนะครับ เพื่อนเก็บนาคอสให้ไปแล้วตอนนี้สบายใจแล้วครับด้านขวาไม่มีคนกันป้อม
An enemy has been defeated.
ตอนนี้นาคอสตายอยู่ครับเรา เข้าเวทเข้าเวทแต่บัฟฟ้าไม่เกิด เอาคลิปหลุมไปก็ได้ครับ คลิปหลุมเอาคนคนและคนโอ้โหกูยิงตั้งหลายนัดไม่เจ็บเลย ตันเข้าไป ตันเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปตายกูสักทีอืม พอเลยครับคิดว่าผมใกล้จะตายแล้ว ใกล้จะตายเลยยิงยิงเข้ามาแบบนี้ยิงโอ้โหจังหวะพลาด จังหวะจะใส่สุดเนี่ย ก็หาความพลาดของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไปครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นครีด้วย
ส่งออกไปแล้ว
<laughs> ปกติเขาขึ้นคีย์ใหญ่ชิ้นแรกๆเลยใช่ไหมอันนี้ผมต้องมาขึ้นแบบหลังๆอะช่วงแรกต้องเอาตัวเองฟาร์มไว้ก่อน เอาเดเอาเดเข้ามา จะเช็คนะก็เริ่มแล้วนะ
เรียก Dark Slayer
เริ่มแล้วนะในบอฟ้าด้วยฮะ บีบต่อที่เลนกลาง อือแต่ว่าไม่เอาดีกว่าครับ ก็ถือว่าเคสนี่เลี้ยง เลี้ยงดีมากเลยเนี่ย ช่วงแรกเขาอาจจะปล่อยให้ผมฟาร์มก่อนนะครับ แต่การแทงการที่ทำอะไรแบบนี้ จังหวะโคตรดี หัวโยกเลยทำอะไรไม่ได้เลย เคกลางก็ได้เพื่อน แต่วันนี้น่าจะขึ้นไม่ได้ครับเพื่อนใช้อัน ก็มาดิ ก็ส่วนนี่โอ้โหก็ส่วนที่สองเมตรครับ กะเริ่มมากะเริ่มมา กะเริ่มมากับเจ้า โอ้โห เรียบร้อย เหมือนจะต้องฝากเพื่อนๆแบกในเกมเกมนี้ด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวาไปแล้วยิงป้อมอ้าวซูมไม่โดนแบบนี้ นายซูมไม่โดนคีดแบบนี้เสร็จโจดิจับ เสร็จโจดิจับ พยายามเล่นเต็มที่อะอ่า ขยันฟาร์มขยันไม่โยนเนี่ยในช่วงแรก ผลบุญมันเริ่มจะ ก่อเป็นตัวแล้วฮะ เราเริ่มจะรวยนาคอสเริ่มจะจนนะครับ เรารวยกว่าฝั่งตรงข้ามนี่เรียกได้ว่า assassin นี่กินเรายากเลยครับผมบอกเลยมี stack แบบนี้ มาว่ะจังหวะหนึ่งลุมสามเมื่อกี้เป็นสี่ด้วยกูสวนกูสวนดูดเลือดยับยับดูดเลือดยับยับ จังหวะโดนรุมแบบนี้คิดภาพดูดิเพื่อนเพื่อนๆแต่ก่อนเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนที่ออกเกาะไฟและออมนิอาร์มอ่ะ ไม่ดูดเลือดยับเลย ไม่ค่อยออกตัดเลือดกันด้วย patch ก่อนเนี่ยยุคก่อนๆพูดว่ายุคก่อนๆแบบนี้เลย stack ไม่ก็เทือน แต่ stack เก็บยากนะแต่ก่อน <laughs> พอแล้วเพื่อน สวยครับ เออมีแท้งตอนนี้ผมผมต้องพูดเลยว่า มีแท้งคอยชง คอยหาข้อมูลและคอยแท้งให้ดีด้วยนะครับไม่งั้นผมเล่นยากเลย ต้องให้เครดิตเพื่อนไปครับ เปิด ulti เข้าไปแล้วผมขอ ขอซอยฟรี แต่ต้องหาจังหวะซอยดีๆครับ เราอาจจะโดนล็อกซี่จับไปได้ขายรองเท้าทิ้งครับ ตอนนี้ความเร็วในการโจมตีผมไม่อยากได้ละอยากได้พวกการซีซีเอานะครับ เผื่อโดนยกเผื่อโดนแอนเนต stun อะไรอย่างนี้ slow อีก ถึงคราว object แล้วครับ เหมือนเดิมตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรทำ กลับมาฟาร์มก่อนนะ โอ้โห มันโดนลากสักที เด็กดื้อต้องโดนลาก ไม่เอาอะ เรายังยังไม่ไป เรียบร้อยมา จังหวะเพื่อนเข้าเราไม่เอาครับโอ้โทษโทษโทษถอยถอยถอยไม่เข้าไม่ถึงเลย เข้าไม่ถึงเลยจังหวะนี้ สวนนี่ครับสวนมีส่วนเล็กน้อย อืม ถอยมาครับถอยมาครับ วับโอ้โหมันเห็นพอดี ว่าจะไปดู Dark Slayer หน่อยครับ จังหวะที่เขาได้เขาต้องได้ของเอาเอา object อยู่แล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เข้าไหนเพื่อน ฮึบเดินอ้อม ไม่ได้ครับไม่ทัน หลบซ้ายหลบขวาหลบซูมเอลสูด้วยครับ
Enemy has been defeated.
โอ้ตรงนี้ผมตามไม่ทันเลยครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาไว้เผื่อโดนอะไร จังนับอะจังนับ รู้สึกว่าจะจะโดนนาคอสอย่างจังนับจังหวะนี้ ปึ๊บ กว่าจะเข้าได้แต่ละทีอะก็ต้องเดินนู่นเดินนี่ เจอบอกก็ต้องอ้อมไม่เหมือน assassin นะไม่เข้าแป๊บเดียว ไม่มี creep อะ ไม่มี creep ตรงนี้ผมซาวซาวดีครับซาวดีครับซาวดีครับเป็นยังไง late game ได้หมดนะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้ อ โอเค ตัวนี้ชนะได้ก็ ก็บุญแล้วนะครับ เออ มันเล่นยาก มันเล่นยากใน patch นี้นะ ก็ดูเอาไว้ประมาณนี้ครับ ตัวมันเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ถ้าได้เกิดแล้วอ่ะ มันก็จะ จะโหด เออ แต่เทียบไม่ได้กับ patch พวก carry ในในยุคยุคนี้นะ กว่าจะฟาร์มได้ กว่าจะเกิดก็ต้องรอแล้ว ตอน late เราก็ไม่ได้โหดเหมือน อ่ะ พูดง่ายๆ เปรียบเทียบเลยลาวิลประมาณนั้นนะฮะ เออ ก็เลยเล่นยากใน patch นี้ก็อย่าไปหาเล่นเอานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ดูขำๆ ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม